พอน่ะ พอน่ะ นี่แหละนี่แหละไม่เหรอ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งขอไฟฉายหน่อย
พี่ไม่สว่าง
อ่ะ
โอ้ยปล่อยเลยปล่อยได้เลยปล่อยเลย
เต็มหนักเต็มหนัก เหลือเหลือเจ้าที่คนเดียว
เป็นไงครับพี่เสกครับเป็นไงครับ
พื้นพื้น
พื้นๆนะครับ พี่หนึ่งไว้บ้างครับพี่หนึ่ง
สนุกดีครับ ได้ไหมเทลของคืนนะ
ดู
ไม่ไหว
ในแถวสองคือ
ให้ข้ามอีกรอบ
นี่เราฮะ
ต้อง ข้ามอีกรอบดีกว่าพื้นพื้น
มีใครไหวบ้างแปลเป้นั้นให้หน่อยเลย
อีก
ที่ไหน
แป้หนักๆแกเอามาไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อย
เอาเหรอ
หมดแรง
สินเจ้าเป้
พี่หยิบหยิบโยนมาเลย
ขึ้นแปลเป้ให้หน่อย
หยิบโยนมาเลยพี่หยิบโยนมาเลยพอนะ พอนะ
รับมีดแกหน่อยมีดอ่ะ
มีมีดด้วยเอ้ย
พี่มีใครอยู่อีกเปล่าพี่คนเดียวคนเดียว
ไม่มีแล้ว
เหลือคนเดียว
ของไม่พอนะ พอลงมา
พอลงมายัง ไอพอลงมายัง
ลงมาหมดแล้วเหลือแกคนเดียว
ใครที่เป็นข้าวข่าวอะ
ไปแล้ว
แล้วเหรอ พร พี่เอากระเป๋ามาเลยพี่เดี๋ยวโยนมาเลยผมรอรับอยู่
อยู่ไม่ได้
กระเป๋ากับมีดอ่ะ
ของเขาจะร่วง โอ๊ยโอ๊ย พี่รับมีดแต่แกตัดอ่ะ
เดี๋ยวฟังนี้พี่มีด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 ส่งมีดส่งมีดต้องต้องไปฉายหน่อยส่งมีดนะ
มีดมีดมีด
นี่ไงนี่ไง
ขวางขวาง พี่อย่าพี่มาพี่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 ดันผมดิ พี่ของก่อนของก่อน
น้ำนี่ยังแรงอยู่
ของอ่ะ
อ่านี่มันหลบแล้ว
เฮ้ยแล้วมีดมีดเหรอ พี่ของอ่ะ
ไม่พอหรอวะ
พี่ของอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหอย่าตับเป้ดิ ไอ้ที่หนักจะไปหา
อ๋อไปลงตรงนู้นเลย อ๋อ ไหวไหม
มามาจ้า
ไม่ไม่
เฮ้ยไฟฉายระวังปิว
อยู่อยู่อยู่ ไปไปไปเอาเรียบร้อย เรียบร้อย
ลงไป
เอาไฟฉายไปอันหนึ่งไหม
ไม่ใช่วะ
ไม่รู้ว่า